สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาไปชม การจัดการสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนของโรงเรียนวัดประเจียกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางถิตาตันจโร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประเจียก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต1โรงเรียนวัดประเจียก ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลสนามชัย อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 112 คน นโยบายในการขับเคลื่อนหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนในโรงเรียนมีดังนี้ 1. ปรับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนให้เห็นความสำคัญของหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน 2. ปรับปรุงหลักสูตร โดยบูรณาการหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนในคำอธิบายรายวิชา 3. ขยายผลการอบรมหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อให้คณะครูในโรงเรียนได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน 4. จัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน 5. สนับสนุนส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนวัดประเจียกขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ทุกหน่วยงาน ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนในโรงเรียนค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ
ถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนเราก็จะสะอาดน่าดูค่ะ
ช่วยกันเก็บขยะและแยกขยะจะไม่เกิดภาวะโลกร้อนครับ
วันนี้เราจะเรียนเรื่องการจัดการขยะตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน เช่น สถานการณ์ขยะ การจัดการขยะ การแยกขยะ อายุในการย่อยสลายของขยะ CE LCA
หลักเศรษฐกิจหมุนเวียนคือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุดก่อนที่จะทิ้งครับ
ทำให้ได้รู้วิธีการแยกขยะที่ถูกต้อง และได้รู้ว่ามีสิ่งของใดบ้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ได้รู้ว่าการทิ้งขยะลงทะเลทำให้สัตว์น้ำเดือดร้อน เพราะขยะบางชนิดย่อยสลายได้ยากครับ
ควรพิจารณาการซื้อสินค้าที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ทำให้ได้รู้เวลาการย่อยสลายของขยะ เช่น ถุงพลาสติกใช้เวลาการย่อยสลาย 450 ปี เราจึงควรลดการใช้ถุงพลาสติกค่ะ
ทำให้ได้รู้ว่าการแยกขยะมีประโยชน์คือได้รักษาสิ่งแวดล้อมและลดโลกร้อนค่ะ
ทำให้รู้ว่ากว่าขยะจะย่อยใช้เวลานานแค่ไหน ดังนั้นเราควรลดการสร้างขยะครับ
วิธีลดขยะ เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกครับ
เราควรนำถุงขนมไปทิ้งที่ถังขยะ เพื่อจะทำให้บ้านเมืองสะอาดค่ะ เราควรใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกจะได้ไม่เป็นขยะค่ะ ได้รู้ว่าขยะบางชนิดไม่สามารถย่อยสลายได้ เช่น โฟม ดังนั้นเราจึงหลีกเลี่ยงการใช้โฟมค่ะ
ก่อนที่จะซื้อต้องพิจารณาให้ดีก่อน สิ่งใดเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมก็ให้หลีกเลี่ยง เช่น ขยะอันตรายค่ะ
รวมพลังพิทักษ์โลก